หนักจัดเต็มครับ5แยกลาดพร้าววันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับไปชมกันด้วยความสุภาพครับโน่นนะครับ จวดจัดในทุกคนดู เต็มระบบ <laughs> ระบบคนเดียวนะครับนะ นะครับนี่ จราจรกลางขยันมากครับนี่ 18 นาฬิกาก็ยังจะออกไปสั่งนะครับนะเพราะว่าคนเหยียบเส้นทึบมาก บริเวณตรงนี้ โอ้ อะไรขยันขนาดนี้ครับ จัดเต็ม ครับ จะยืนดักต่อไหม นะครับ จะต่อหรือไม่จะต่อหรือไม่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจรกลาง ไปแล้วนะครับเพราะว่าเจอกล้องแล้วนะครับก็ต้องไปหน่อย นะครับไม่ย้อนสอนมาอีกล่ะ โอ้โหนะครับพี่น้อง